จุนซูเดินออกมาพวกลูกน้องที่รับคำสั่งมาจากเจ้านายใหญ่แล้ว ก็เริ่มภารกิจทันทีโดยการกำจัดจุนซู ถึงแม้ว่าจุนซูจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญในการใช้มีดมากๆ แต่พอเขาไม่มีมีดอยู่ในมือ เขาก็กลายเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง และสุดท้ายจุนซูก็หนีไม่รอด 3 ปีผ่านไปเมื่อซังเต็กกลับมาจากอเมริกา เขาเองก็เพิ่งรู้ข่าวคราวทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้าง และสุดท้ายวันที่ศาลต้องตัดสินพระเอกก็มาถึง ก่อนที่จะขึ้นไปสืบคดีดำกาได้บอกกับพระเอกว่าให้อยู่เฉยๆปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา รวมถึงพ่อของจุนซูเองก็ไม่เชื่อหรอกว่าพระเอกจะเป็นคนฆ่าลูกชายของเขา แต่พอไปถึงที่หน้าศาลปรากฏว่าพระเอกดันยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนที่สั่งลูกน้องให้ไปเก็บจุนซูทำให้พระเอกนั้นต้องติดคุกไปอีกหลายสิบปี จากนั้นซังเต็กที่มาเยี่ยมพระเอกก็ได้ถามกับพระเอกว่าทำไมถึงได้พูดแบบนั้นทำไมถึงได้ยอมรับทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำผิด พระเอกจึงตอบกลับไปว่าเขาก็แค่เสียศักดิ์ศรี เพราะว่าตัวเขาเป็นนักเลง การเป็นนักเลงของเขาจะให้ใครมาลูบคมง่ายๆไม่ได้ และสุดท้ายพระเอกเนี่ยก็ต้องถูกจับติดคุกไปนะครับ และเรื่องราวของเฟรนมิตรภาพไม่มีวันตายก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ